โอเคนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEAGRAM ศูนย์สอง TH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก skin เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น skin แบบเด็กช่างนะครับผมก็เป็นกระหนกเนาะเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ได้มาจากประเทศอินโดนะครับ ตอนแรกมันเป็นเสื้อลายสก๊อตนะครับทุกคน ตอนแรกมันเป็นเสื้อลายสก๊อต แต่ผมพอโหลดมาแล้วก็เอามาลงเนี่ย มันดันกลายเป็นเสื้อตัวนี้เฉยเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่ามันทำมาอยู่แล้วหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และผมโหลดมามันเป็นเสื้อลายสก๊อตเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่พอเอามาลงปุ๊บ มันได้เป็นเสื้อตัวนี้ เออ ก็เท่ดีนะครับ โคตรเท่อะ เป็นแบบทรงเด็กช่างจริงๆนะ ใส่นาฬิกา ผมมัดจุกด้วยอะ โคตรเท่อะ ไม่รู้ว่า credit ของใครนะ เพราะว่าผมอ่านภาษาอินโดไม่ออกนะ เออ ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกทีละกันนะครับ โคตรเท่อะ ไม่รู้ใครทำนะฮะ ก็ใครรู้ก็เม้นบอกผมด้วยนะครับ ไม่บั๊กนะตัวนี้ ไม่มีจุดไหนบั๊กเลย เออโอเคก็สำหรับตัวนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม โอเค เนี่ยดูดูดูแบบโคตรช่างอะเด็กช่างจริงๆอะโคตรเฟี้ยวทุกคน ถ้าใครรู้ credit ก็บอกผมด้วยนะ ขอย้ำนิดนึงนะ เดี๋ยวแบบ เออเขามาทวงอะไรเงี้ยแล้วผมไม่ได้ให้เดี๋ยวเขาจะว่าผมเอานะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่าผมเอามาจากประเทศอินโดอะผมอ่านภาษาอินโดไม่ออก ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ โอ้โห โคตรสวยอะ ใครจะเอาไปโมต่อหรือว่าเอาไปแจกต่อก็เอาไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ credit ไงเออ ขอปรับเวลาให้ดูนะ อันนี้เป็น นี่โคตรสวยอะ เด็กช่างเสื้อกระหนกนะครับ โคตรสวยจริงๆทุกคนไม่ได้อวยนะแบบมันสวยจริงอะตอนแรกผมเห็นเป็นเสื้อลายสก๊อตแล้วก็พอพอเอามาลงอะมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะเออเชี่ยสวยจัด สวยเกิน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะลงคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับผม สวัสดีครับ